หมูก็เอาตามชอบนะคะ อันนี้ไม่เกรียมมากเนาะ แล้วก็เทซอสลงไปเลย ง่ายดาย ต้มพาสต้าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ซอสก็มีรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ ซอสยี่ห้อนี้เนาะ แบบง่ายๆ เตรียมราดซอสได้เลย เราจะเอาชีสมาใส่เพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เติมชีสลงไปนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาไว้ไปใส่กินตอนผสมพาสต้าอีกที สะดวกง่ายๆเลยจ้า รอพาสต้าเสร็จพร้อมเสิร์ฟ ได้แล้วนะคะ ต้มแล้วเนาะ อันนี้ของฝรั่งน้อย มาแบบใกล้ๆเลยพี่ อุ้ย พี่น้องค่ะ แบบใกล้ๆอย่างนี้ เลยจ้า นี่เลย ชีสนิดนึงเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า จานนี้ของฝรั่งน้อย ฝรั่งใหญ่ให้มา ตักเองเนาะ เรียบร้อย พาสต้าซอสครีม